สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ รู้กันเลยครับ แต่ว่าได้ข่าวว่ามาเพราะว่ามีการแจ้งไปทาง เจ้าของสำนวนแล้วครับ
น่าจะยังมาไม่ถึงเนาะ
ใช่แล้วน่าจะยังมาไม่ถึงครับแล้วก็ตอนนี้ก็รอทางทนายความนะครับมาจากเชียงใหม่
ตอนนี้โดนกี่คดีแล้วครับ
ใช่ครับมาครับ
บอลก็กำลังตามมา
ครับ
ไอ้ ทนาย บอลอยู่ไหนนะ บอลก็กำลังอยู่ในเลยครับ โทษทีครับไม่เป็นไรช้าหน่อยครับ วันนี้พนักงานสอบสวนรับผิดชอบ
ผมโดนมาตรา 9 กับ ตาม มาตรา 9 มาตรา 18 นะฮะตามพระราชบัญญัติกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 แล้วก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 ครับ ก็เกี่ยวกับการจัดชุมนุมแล้วก็ ทางตำรวจเห็นว่าทางตำรวจเขาเห็นว่าการจัดชุมนุมมีความเสี่ยงในการเผยแพร่เชื้อโรคครับก็เลยต้องมาครับคดีนี้ครับผม
กังวลใจไหมฮะเรื่องคดี
ไม่กังวลนะเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วผมเชื่อว่า ในกระบวนการก็น่าจะได้รับการ ก็น่าจะได้รับความยุติธรรมจากศาล หรือจากทางอัยการก็ได้ฮะเผื่ออาจจะไม่ฟ้องก็ได้ หรืออาจจะฟ้องก็ได้ แต่ว่าคือในส่วนของ การกระทำที่ทำลงไปเนี่ยมันเป็นการแสดงออกตามหลักการประชาธิปไตย ซึ่งผมมองว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คือถ้าสมมติว่าการที่เอาคนมารวมกันเนี่ย เคสอื่นๆแบบตลาดพวกนี้ก็ถือว่ามีความผิดเหมือนกันหรือเปล่า น่าจะใช้บรรทัดฐานเดียวกันในทางกฎหมายหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปไหมครับ
มีกำลังใจแน่นอนฮะเดี๋ยวเราก็เตรียมพบกับการจัดกิจกรรม ชุมนุมทางการเมืองชุดใหญ่ของจังหวัดลำปางในเร็วๆนี้ครับ เนื่องจากพี่ทนายอานนท์นำภากับเพนกวินพริษฐ์ ชิวารักษ์นะฮะก็ยังคงถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางพิเศษ ก็วันนี้ก็มา2คนกับบอลธนวัฒน์วงศ์ชัย ที่จริงพี่บอลก็ไม่ได้มีแบบส่วนในการจัดการชุมนุมนะฮะแต่ว่าวันนั้นสอบถามกับทางตำรวจเนี่ยเขาบอกว่า กรณีของพี่บอลเนี่ยที่มีความผิดก็เพราะว่า เกิดจากการประชาสัมพันธ์ ซึ่งผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะการประชาสัมพันธ์สื่อก็มีการประชาสัมพันธ์แต่ทำไมต้องเพ่งเล็งไปที่บอลธนวัฒน์วงศ์ชัยอันนี้ก็สงสัยครับน่าจะเป็นข้อที่ตั้งคำถามต่ออัยการในวันนี้เหมือนกันครับ